มาดูอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงานแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์สตาร์ทลากยาวใน Mazda สองนะคันนี้มีปัญหาเรื่องสตาร์ทลากยาวนะครับ เอฟ ซี บอกว่า ถ่ายลง YouTube ไปหน่อย อยากดูว่าคันนี้แก้ไขอะไรไปบ้างนะฮะ เบื้องต้น เราวัดกำลังอัดแล้วนะปั๊มติ๊กไม่มีกำลังนะฮะตอนสตาร์ทลากยาวตอนเช้านะครับ เราเลยให้ทีมงานเรานะรื้อปั๊มติ๊กออกมานะครับ เบื้องต้นเลย รื้อปั๊มติ๊กออกมานะฮะ มาดูตัวที่เป็นปัญหาของคันนี้คือตัวนี้ Regulator นะครับ ตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้ถ้าเบิกแท้ คุยกันหลักพันนะ คุยกันหลักพันเลยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะเช็คอะไหล่ไปก่อนว่า Regulator หนึ่งตัวเท่าไหร่นะฮะแล้วปั๊มติ๊กทั้งลูก ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะเสนอ เอฟ ซี ของเรานะเอาตัววัดตัวนี้ออกมาก่อน คีบดึงออกมา แล้วก็ดันขึ้นมา อ่ะประมาณนี้นะ แกมาดู ถามว่าปั๊มติ๊กใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะแต่อายุ ก็ สิบกว่าปีแล้วนะมาดูสภาพด้านใน เอามาดูแค่นี้ก่อน ถือว่า ตันนะสกปรก นะครับ เอฟ ซี บอกเติมมันเลยบอกดีที่สุดของประเทศไทยนะเก้าสิบห้านะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว จะแจ้ง ปัญหากับ เอฟ ซี ของเราก่อนนะครับแล้วก็ เบิกอะไรนะ จะเอาตัวนี้ตัวเดียว หรือว่าจะเอาทั้งลูกนะฮะ อันนี้ อยู่ที่ กำลังของ เอฟ ซี แต่ถ้าจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เปลี่ยนยกลูกผมแนะนำเลยนะเปลี่ยนทั้งลูกนะครับเปลี่ยนทั้งลูก เบิกใหม่เบิกแท้ชัดเจนกว่านะปัญหาจะไม่ย้อนแย้งกลับมาอีกนะครับ เบิกศูนย์รอ หนึ่งเดือน นะแต่ว่าของยังไม่เข้านะเรามีอะไรทดสอบทดลองนะครับ ก่อน วิเคราะห์ให้มั่นใจก่อนนะว่ามันเสีย จริงหรือเปล่านะครับปั๊มติ๊กตัวนี้ใช้ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้ที่เป็นปัญหาเอากองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทดสอบอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยสั่งอะไรนะครับ ใส่ก็ไม่ยากนะฮะ แต่ต้องใช้สองคนจับคนหนึ่งกด คนหนึ่งหมุนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ทีมงาน ช่วยจับก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปล็อกใส่อย่างดีนะปลั๊กเสียบนะระวังให้ดีนะ ปินล็อกดูให้ดีนะมันมีลายของเขาอยู่นะ เสียบไม่เข้าก็เดี๋ยวเปิดสวิตช์ on ปุ๊บ เด้งออกมาเลยนะเอาลองดูก่อนเบื้องต้นเปิด on ชึบอ่าไม่มีนะเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันมาดู เอา เปิด on สตาร์ท โอ้ ชึ่งเดียวชึ่งเดียวเลย เปิด on นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์สตาร์ทติดตึ้มเลยนะครับคันนี้ เพราะว่าในในไอ้ระบบเขามันมีน้ำมันค้างค้างสายอยู่นะครับ ก็เลยติดง่ายนะฮะ ก็ เดี๋ยว จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีนะ เอฟ ซี ว่าขับไปแล้วร้อนปุ๊บ ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีปุ๊บนะ รถยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดยากลากยาวประมาณ สองสาม รอบนะถึงสตาร์ทติดนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบก่อนนะ ทีนี้มาดู Mazda คันนี้นะครับ Mazda คันนี้ ที่บอกมีอาการสตาร์ทลากยาวนะครับ เบื้องต้นนะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่า งานเยอะนะครับ แจ้งบอก F บอกไอ้ทีมงานเรานะให้ทำการ สตาร์ทดูนะ เปิด on นะครับ อย่างน้อยขอสักห้าวิ อย่างนี้นะ นับหนึ่งถึงห้าแล้วลองบิดสตาร์ทดูครับ ชึ่งนะครับ อันนี้จอด ครึ่งวันแล้วนะครับ ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนะพูดผิด <laughs> จอดแล้วครึ่งวันนะฟังให้ชัดเจนนะครับ จอดแล้วครึ่งวันนะครับ ปกติ เอฟ ซี บอกว่า ลงจากรถไปทำธุระกลับมาประมาณยี่สิบนาทีมาสตาร์ท จะมีอาการสตาร์ทลากยาวสตาร์ทไม่ติดนะครับ ติดแต่ว่าประมาณสาม สามรอบ นะ สตาร์ทจึงจึงจึงยังไงก็ไม่ติดนะอันนี้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะรออีกทีนึงนะ คันนี้ จอด จอดอ่ะ อีกครึ่งวันคือตอนนี้เที่ยงนะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะระวางกุญแจตรงนี้เลยขณะนี้ประมาณสิบสองนาฬิกา พักเที่ยงอยู่นะครับก็เดี๋ยว ช่วงเย็นสัก ห้าโมงเย็นนะผมมาสตาร์ทอีกทีหนึ่งเพราะต้องเลื่อนรถนะครับ แล้วมาดูกันว่าจะหายไหมถ้าหายก็ คุยกับ เอฟ ซี เลยว่า ปั๊มติ๊กจะเปลี่ยนทั้งลูกหรือจะเปลี่ยน regulator นะครับประมาณนี้นะฮะ